วันนี้สิ่งที่เดียตัดสินใจคือเราอยากจะขอลงสู้ในการรับเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเพื่อเสนอตัวเองในการเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับพรรคให้กับสมาชิกพรรคในการที่จะกลับมาฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมาเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่ศรัทธาของประชาชนอีกครั้งหนึ่งในวันข้างหน้าค่ะ
มาดามเดียร์หรือวทันยาบุญนาถหนึ่งในตัวเต็งชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ช่วงเช้าก็ได้ซิ่งวินจักรยานยนต์มาถึงพรรคโดยถือฤกษ์งามยามดีเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีไหว้สักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมซึ่งก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับพรรคมากว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปีพร้อมประกาศลงสมัครหัวหน้าพรรควันที่ เก้า ธันวาคมนี้เพื่อที่จะฟื้นฟูพรรคให้กลับมาได้รับความไว้วางใจและความหวังของประชาชนกันอีกครั้ง
วันนี้เดียอยากจะขอโอกาสในการที่จะฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ฟื้นฟูอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อทำให้พรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาเป็นที่พึ่งจะกลับมาเป็นความหวังของประชาชนเพื่อที่จะยืนยันในพลังประชาธิปไตยของพรรคประชาธิปัตย์และที่สำคัญที่สุดก็คือการนำพาประเทศนำพาอนาคตในการวาดฝันไปในวันข้างหน้าให้กับประชาชนทุกๆคนในการที่จะเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะนำพาให้พรรคประชาธิปัตย์จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนไทยทุกๆคนในการเลือกตั้งครั้งถัดไปค่ะ
หากมาดามเดียร์ได้รับเลือกหัวหน้าพรรคคนที่เก้าถือเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ขึ้นตำแหน่งผู้นำของประชาธิปัตย์ในรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องได้รับการยอมรับจากกลุ่มสมาชิกคนเก่าๆที่อยู่เคียงข้างของพรรคมาอย่างยาวนานและต้องชิงตำแหน่งแม่ทัพกับนายนราพัฒน์แก้วทองรักษาการรองหัวหน้าพรรคที่สู้ไม่ถอยเช่นกันถือเป็นการวัดฝีมือผู้หญิงที่ชื่อวทันยาบุญนาถ
เดียตัดสินใจที่จะลงรับสมัครแล้วก็ขอเป็นทางเลือกหนึ่งขอลงสู้ค่ะซึ่งเดียก็คิดว่าณวันนี้เองนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นถ้าหากวันนี้เดียยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะลงมาสู้ก็คงไม่ต้องพูดถึงการเมืองหลังจากนี้ที่เรายังต้องเจออุปสรรคอีกมากมายและรวมถึงในการที่จะต้องเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นหรือว่าการเลือกตั้งการเมืองใหญ่ในระดับชาติในการเลือกตั้งในอีกสี่ปีครั้งหน้าที่จะถึง การผ่านแสดงความจริงใจค่ะในการทำงานความตั้งใจเหมือนเช่นที่วันนี้เดียนตัดสินใจที่อยากจะมาแสดงถึงเจตนารมณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนเพื่อที่จะแสดงออกไปยังสมาชิกทุกๆท่านโดยเฉพาะก็คือรวมถึงก็คือองค์คณะองค์ประชุมทั้งหลายที่จะเป็นผู้ตัดสินใจในวันที่เก้าธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะเดียก็เชื่อในสปิริตของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกๆคนค่ะว่าจะเปิดโอกาสแล้วก็พร้อมที่จะพิจารณาบุคลากรนะคะที่มีความตั้งใจแล้วก็หลังจากนี้เดียก็คงจะต้องพิสูจน์ในวิสัยทัศน์ความสามารถของตัวเองเพื่อให้ทางสมาชิกพรรคทุกๆคนได้มีโอกาสตัดสินใจพิจารณาเดียอีกครั้งหนึ่งในวันที่เก้าธันวาคมที่จะถึงค่ะ จุดยืนของเดียค่ะแน่นอนชัดเจนวันนี้เราอยู่ฝ่ายค้านเดียขอประกาศตัวในการที่จะทำหน้าที่ของฝ่ายค้านอย่างดีที่สุดต่อไปค่ะโดยที่ไม่ได้มองหาหรือมุ่งหวังในการที่จะไปแสวงหาประโยชน์และอำนาจร่วมกับรัฐบาลค่ะ เดียอยากจะเปิดโอกาสให้กับทุกฝ่ายอย่างที่ได้เรียนไว้ก็คือว่าเราไม่ได้เลือกคนว่าคุณเป็นฝั่งของใครความสัมพันธ์เป็นอย่างไรและสิ่งสำคัญที่สุดปณิธานของเดียก็คือในการที่เดียมาทำการเมืองเดียอยากทำการเมืองที่ก้าวข้ามเรื่องของระบบอุปถัมภ์เดียอยากให้การเมืองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นภายในพรรคไปจนถึงการเมืองใหญ่คือการเลือกการเมืองที่เลือกคนด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนให้กับพี่น้องประชาชนในการพัฒนาประเทศในโอกาสข้างหน้าค่ะ